สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ EP นี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อีกหนึ่งจังหวัดเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่ามีทั้งแหล่งท่องเที่ยว และแหล่งนิคมอุตสาหกรรมค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ยิ้มพาคุณผู้ชมมาชมบ้านในโครงการสิลันตา 6 ไลฟ์ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านบึงอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะสำหรับโครงการค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่สีเขียว ให้บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่เหมาะกับการเป็นที่อยู่อาศัย และยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ เพราะว่าโครงการอยู่ใกล้ทั้งสถานศึกษา ศูนย์การค้าและโรงพยาบาลนะคะ โครงการนี้ค่ะอยู่ใกล้กับศูนย์การค้าวิลล่ามาร์เก็ตศรีราชา อยู่ใกล้กับเมกะโฮมบ่อวินค่ะ และตลาดวรกิจ อยู่ใกล้กับโรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคมค่ะ และโรงพยาบาลปิยเวชบ่อวินค่ะ ภายในบริเวณโครงการเองค่ะ เขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะไว้บริการลูกบ้านแบบครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาความปลอดภัย จากเจ้าหน้าที่รปภ. กล้อง CCTV ค่ะ และการเข้าออกผ่านทาง Key Card Access นะคะ ภายในโครงการค่ะ มีพื้นที่ส่วนกลาง และสวนสาธารณะไว้คอยบริการลูกบ้านด้วยล่ะค่ะ ในส่วนของตัวบ้านจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ตามยิ้มไปดูกันเลย ตามมาเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ ยิ้มอยู่ภายในบริเวณบ้านเลขที่ 32/5 ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ มีขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว และสามารถจอดรถนะคะ ด้านในบ้านได้ 1 คันค่ะ มีขนาดพื้นที่ 29.3 ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมค่ะ คุณผู้ชมก็จะได้แอเรียบริเวณด้านข้างของตัวบ้าน สามารถที่จะปลูกต้นไม้นะคะสวนหย่อมกับพื้นที่สีเขียวได้ค่ะ เดินเข้ามานะคะบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ จะพบกับห้องแรกค่ะ เป็นห้องโถงขนาดกว้างค่ะ ห้องนี้ใช้เป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนะคะ วางโซฟาเบสหรือว่าโซฟาตัว L ได้แบบสบายๆค่ะ อีกหนึ่งฝั่งนะคะ สามารถที่จะวางเป็นชั้นวางทีวีหรือตู้โชว์ได้ค่ะ ขยับเข้ามานะคะ ด้านในของตัวบ้านค่ะ สามารถที่จะใช้เป็นห้องรับประทานอาหารค่ะ กับการตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร 4 ท่านถึง 6 ท่านยังมีพื้นที่เหลือๆแบบสบายๆค่ะ ลึกเข้ามาด้านหลังนะคะของตัวบ้านค่ะจะเป็นบริเวณห้องครัวนะคะ ห้องนี้ค่ะมีการ built-in นะคะเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานและตู้เก็บของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องในการทำครัวไทยได้เลย ไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องของกลิ่นรบกวนค่ะ เพราะว่าเขามีนะคะการกั้นประตูนะคะที่กันกลิ่นเข้าไปด้านในของตัวบ้าน และก็ยังมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์เปิดระบายกลิ่นออกไปด้านนอกค่ะ พร้อมกับพื้นที่นี้นะคะเป็นส่วนเชื่อมต่อค่ะ ไปยังด้านหลังของตัวบ้านด้วยนะคะ มีการต่อเติมในเรื่องของการเทพื้นไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างตากผ้าได้นะคะสำหรับท่านไหนอยากได้พื้นที่เพิ่มเติมค่ะ สามารถที่จะต่อเติมหลังคาบริเวณด้านหลังได้ค่ะ บ้านหลังนี้มี1ห้องน้ำค่ะ มีฉากกั้นบริเวณอาบน้ำแยกพื้นที่ส่วนแห้งส่วนเปียกและสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ ห้องนอนแรกค่ะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควร คุณผู้ชมสามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ได้แบบครบครันเลยค่ะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางทีวีกับเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ และสำหรับห้องนี้ค่ะ เขามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์นะคะ สามารถที่จะเปิดรับลมชมวิวบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ห้องที่2ค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ห้องนี้มีขนาดกว้างพอสมควรนะคะ สามารถวางเตียงขนาด 5-6 ฟุต พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบครบครันค่ะ ทั้งตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้ง หรือสำหรับบ้านไหนนะคะ จะเลือกทำนะคะเป็นห้องทำงาน หรือห้องสำหรับน้องๆหนูๆก็ได้เช่นกันค่ะ ห้องนี้มีหน้าต่างกระจกนะคะ เปิดรับลมชมวิวบริเวณด้านหลังของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านสิลันตา 6 ไลฟ์ เริ่มต้นที่หน้าตลาดวรกิจ จากนั้นขับเข้าไปบนถนนชุมชนหนองหว้า 1.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าบึงบ่อวิน ซอย 49 ขับเข้าไปในซอย 550 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ ในโครงการสิลันตา 6 ไลฟ์ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดวันเข้าชมสถานที่จริง กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราได้นะคะ ทั้ง 2 ช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่ 1 Facebook Fanpage J Asset Management หรือช่องทางที่ 2 ค่ะ กับ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายนะคะ ที่จะคอยให้คำแนะนำและยังมีบริการยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าค่ะ ทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกันสำหรับท่านไหนที่มีทำเลในดวงใจ สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกเจ้าหน้าที่ของเราไว้ได้นะคะ เราสัญญาว่าจะพาคุณผู้ชมไปชมค่ะ แต่สำหรับ EP นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ